วันพันช์แมน บวกกับแฮร์รี่พอตเตอร์ รวมเป็น Mashle
สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวมังงะเรื่อง Mashle ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับ เป็นแนวแอคชั่น ตลก แฟนตาซี เหนือธรรมชาติ และก็parody ล้อเลียนนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์โคโมโตะฮาจิเมะนะครับ ซึ่งผลงานก่อนหน้านี้เป็น one shot 2เรื่องด้วยกันนะครับ ผลงานเรื่องแรกนั่นก็คือฮาไคชิชิวาซากิคุงกับไลบิเลลฟูกิอินยาบาดะทาโร่นะครับ ลงนิตยสารโซเนนจัมป์สัปดาห์นะครับจำนวนเล่มเนี่ยบ้านเราออกมาแล้ว 4 เล่มนะครับ ส่วนญี่ปุ่นออกมาแล้ว 7 เล่มยังไม่จบนะครับในส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะครับโลกเวทมนต์สถานที่ที่ไม่ว่าใครก็ใช้เวทมนต์ได้ มัดเด็กหนุ่มผู้ฝึกฝนร่างกายเป็นบ้าเป็นหลังทุกวัน ในป่าห่างไกลผู้คนกลับมีความลับอย่างหนึ่งคือตัวเขาใช้เวทมนต์ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อความลับถูกล่วงรู้จากการที่มัดแอบเข้าไปซื้อชูครีมในเมือง ชีวิตของมัดเปลี่ยนไป เขาถูกจับเข้าโรงเรียนเวทมนต์และต้องคว้าอันดับหนึ่งให้ได้ เรื่องราวแฟนตาซีล้อเลียน ความแข็งแกร่งที่จะทำลายเวทมนต์ให้เหมือนกับของเล่นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังอ่านจบนะครับผมสนุกมากเลยนะฮากลิ้งหลาย ๆ ฉากเลย ปูเนื้อเรื่องมาดีมากเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแนวล้อเลียนรัวๆจับฉ่ายทั่วๆไปนะ ไม่แปลกที่อาจารย์ก็ชอบกินธรรมะนะ อ่านสนุกตามสไตล์แนวล้อเลียนเลย มี story ที่ชวนน่าติดตามมากทำให้เรื่องนี้ไม่ได้จะล้อเลียนเพียงอย่างเดียวผสมกันได้อย่างลงตัวเลย ผมชอบไอเดียการเอาคนเก่งเวทมนต์อะและคนที่ไม่มีความสามารถในการใช้เวทมนต์อ่ะแต่แข็งแกร่งมาต่อสู้ปะทะกันนะฉากตอนปะทะเนี่ยผมตื่นเต้นว่าเอ้ยฝ่ายไหนจะชนะกันว่าตอนปะทะเนี่ยถึงจะเวอร์แต่ฮาตรงที่ไม่มีใครสามารถสู้กับมัดได้อะถึงเวทมนต์จะดูมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าการใช้กำลังในการต่อสู้นะ แต่ท่าทีของมัดอะที่ตบเวทอย่างกะเล่นวอลเลย์บอลนี่ผมลั่นเลยนะ เหมือนบอกในว่าอย่าดูถูกพลังของข้านะทำให้เห็นว่ากำลังชนะเวทได้หากคุณฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งมากพอว่างั้น <laughs> เล่มหนึ่งมีบางตอนที่ถ้าใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์นี่อ๋อแน่นอนเลยนะ เพราะว่ามีหลายๆฉากเนี่ยเหมือนดูภาคหนึ่งเลย อย่างเช่นการเรียนขี่ไม้กวาดหรือการแข่งขันขว้างบอลขี่ไม้กวาดให้เข้าห่วงของฝ่ายตรงข้ามเป็นต้น ใครชอบแนวล้อเลียนคล้ายๆกับกินทามะ เรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะครับ บันเทิงมากครับ ในส่วนตัวละครนะครับ สาวกแฮร์รี่พอตเตอร์อ่านเรื่องนี้บันเทิงแน่นอนเลยนะ character การออกแบบตัวละครเนี่ยถึงจะไม่ชัดเจนว่าล้อคนนี้นะ แต่พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าใช่แน่นอนเลยนะ มัดเนี่ยพระเอกของเรื่องนี่คือแฮร์รี่แน่นอนเลยนะ ไม่ได้เก่งเวทมนต์หรอกแต่แข็งแกร่งชื่อตองและเฉยเมยแทน เลมอนเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมนึกถึงเฮอร์ไมโอนี่เลยนะ ที่ผมตลกคือชื่อเลมอนแต่ชอบสตรอเบอรี่ซะงั้น <laughs> ความชอบต่างกันฟินนี่รอนวิทลีย์นะ ชัดๆทำตัวเงียบไม่สนใจใคร ถึงผมจะบอกว่าตัวละครทรงคล้ายๆกันนะ แต่ความสามารถที่ตรงกันข้ามกับเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ส่วนตัวละครอื่นเนี่ย คล้ายๆเดโกมอลฟอยก็มีที่ไม่ชอบขี้หน้ามัด หรือศาสตราจารย์ล้อแฮร์รี่ชัดเจนเลยนะ เพราะว่าออกแบบหน้าตาตัวละครคล้ายกันมาก มีโฮโฮนี่นึกว่าซานต้า <laughs> ชอบการปลอมตัวของตากับตำรวจที่แฝงตัวมาดูมัดมากอะ่ะนึกถึงคู่หูเดอะบูบาเทอร์อะดักแก่ไปหน่อยนะ แต่ใกล้เคียงครับ งานภาพนะครับวาดออกมาได้ดีนะ ถึงฉากแอคชั่นบางฉากจะมองดูไม่ออกดูลกๆบ้างตามสไตล์แนวโชเนนนะหน้าตาตัวละครเนี่ยทำผมนึกถึงเรื่องวันพันแมนเลยโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยถ้าหัวล้านนี่คือแบบไซตามะเลยนะ หน้าตาตัวละครจะกาวๆหน่อยนะครับ ตอนแสดง reaction หน้านิ่งหรือหน้าอึ้งผมตลกนะ มีฉากหนึ่งอาจารย์สอนเวทมนต์ทำสีหน้าเหวอผมนึกถึงมังงะของอาจารย์อูเมชุคาซุโอะนะ นี่ก็ดักแก่เช่นกัน อาจารย์ก็ชอบวาดแนวสยองขวัญและหน้าตาตัวละครอ่ะจะแสดงถึงความน่ากลัวออกมาชัดเจนมากส่วนสถานที่นี่ชัดเจนว่าล้อเรื่องอะไรนะ มีล้อเรื่องอื่นด้วย ส่วนใหญ่จะล้อแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหลักครับ มาในส่วนข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีข้อแรกนั่นก็คือ มังงะล้อเลียนแฮร์รี่พอตเตอร์และเรื่องอื่นๆได้ลงตัวและดีมาก ข้อที่ 2 ไม่ได้ล้อเลียนมากเกินไป มีการปู story เรื่องราวของตัวเองที่ชัดเจน และชวนน่าติดตามมากครับ ข้อที่ 3 การออกแบบตัวละครทำได้ดี ดูออกว่าล้อเลียนใครบ้าง ข้อที่ 4 มุกตลกที่เล่นถือว่าเข้ากับฉากนั้นได้ดี โดยเฉพาะฉากตบมุกผมฮามากครับ ข้อที่ 5 reaction ตัวละครทำผมฮาอยู่ครับ ข้อที่ 6 ไอเดียหลาย ๆ ฉากเรื่องนี้ผมชอบมาก ถึงจะล้อเลียนก็ตามครับ อันที่ส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกนั่นก็คือ ตัวละคร reaction หน้าซ้ำไปหน่อย หน้ากลม ตากลม ปากกลม อยากให้ reaction สีหน้าอื่นมากกว่านี้ครับ ข้อที่ 2 ฉากแอคชั่นบางฉากดูรกจนดูไม่ออกครับเต็งเต็งเต้เด้งเด้งเต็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 งมาในส่วนรูปเล่มโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับ รูปเล่มโดยรวมทำโดย Next นะครับ เนชั่นนั่นเองนะ นี่หน้าปกครับศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับ นี่ในส่วนหน้าปกนะ ถ้าใครตามของค่ายเน็กมาตลอดเนี่ย หน้าปกถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าหน้าปกเนี่ยมีความหนาขึ้นนะ มันไม่ได้บางจนขาดง่ายนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ดีนะ เพราะว่ามันมีรอยชัดเจนนะ ว่าจะต้องขาดแน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ต้องรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ต้องถนอมเลยแหละ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นรอยชัดเจนเลยว่าถ้าแบบว่าไปแค่ไปขูดตรงเนี้ยคือแบบต้องขาดแยกออกจากกันแน่นอนนะครับ แต่ปกมีความหนาขึ้นนะ เนี่ยไม่ได้บางเรียบนี่ ปกสวยดีนะครับ ผมชอบปกมากเลยอะ่ะ ถึงแม้ต้นฉบับเนี่ยจะสีอ่อนมากกว่านะ แต่ปกบ้านเราจะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะ ซึ่งผมชอบแบบเข้มกว่า เพราะว่าของญี่ปุ่นคือมันอ่อนไปอ่ะ สีมันอ่อนไป พอมาเป็นฉบับไทยมีความเข้มแบบนี้โอ้โห คือมันสวยทันทีเลยนะครับ แล้วก็ setting ฉากหลังเนี่ยคือเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยนะเนี่ยให้นึกถึงว่าเป็นแฮร์รี่นะ แต่เป็นแฮร์รี่ในเวอร์ชันที่แบบว่าหักไม้กายสิทธิ์แม่งเลย กูไม่สน กูแข็งแรงอยู่แล้ว ดูด้านในกันบ้างนะครับ นี่ปกด้านในนะครับ Mashle นะครับใส่แรงเยอะไปหน่อยแฮะหักไม้ไงจ่อยเลย <laughs> ปกหลังก็จะประมาณนี้นะ มีโลโก้โซเนนจัมนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะ ในส่วนของการพิมพ์ก็คมชัดดีนะครับ การแปลนี่โอ้โห คือแปลดีมากเลยนะ โดยเฉพาะมุกตลกเนี่ยสำหรับผมคือแบบเยี่ยมอ่ะ แล้วก็กระดาษนะครับ เป็นกระดาษฟอกขาวนะครับ เหมือนกับยายบะนะครับ ดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง แต่ของเน็กเนี่ยจะมีความบางกว่านะ ของสยามเนี่ยดูหนากว่าในแต่ละแผ่นนะครับ แต่ของเน็กเนี่ยรู้สึกว่าเปิดไปแต่ละหน้าเนี่ยโอ้โหเสียงขาดมากเลยนะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ บางหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมาตรงส่วนนี้ก่อนตรงส่วนหน้าคู่เนี่ย ผมคิดว่าก็อยู่ในระดับที่โอเคพอรับได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ห่างจาก ตัวหน้ามากเกินไปนะ คือถือว่าคือแบบ มีรอยนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือแบบว่ามันห่างกันนิดเดียวนะครับไม่เหมือนของเรื่องเพลงรักมนุษย์ค้างคาวนี่คือโอ้โหห่างกันเป็นเมตรเลย ห่างจนชิดขอบอะแต่ไม่ใช่ว่าการพิมพ์ของเน็กจะไม่มีปัญหานะครับ คือมีนะครับ เพราะว่าบางหน้าเนี่ยก็คือแบบว่ามันติดขอบกระดาษมากเกินไปจนทำให้ตัวอักษรบางหน้า คือแบบมองไม่ออกว่าเป็นตัวอักษรอะไรนะ ถึงเราจะอ่านแล้วเข้าใจก็เถอะ ผมกังวลมากที่สุดเลยก็คือเนี่ยตรงหน้าขอบๆเนี่ยมันจะมีขาวๆเนี่ย ตรงขอบกระดาษเนี่ยมันจะมีขาวๆ ซึ่งตรงเนี้ยผมกลัวว่าถ้าเราไปขูดหรือไปเปิดแรงๆเนี่ย ผมคิดว่าเสี่ยงขาดได้เลยนะ ตรงนี้ก็ต้องรักษาถนอมกันให้ดี ผมพยายามจะพูดให้มันรู้สึกแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะ เพราะว่าการพิมพ์เรื่องนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว รูปเล่มก็ดี แต่ยังมีส่วนที่ทำให้ผมต้องติอยู่บ้างนะครับ ผมคิดว่าคุณภาพของเน็กเนี่ยดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ต้องมีส่วนที่ต้องมาปรับปรุงกันอีกนะครับ นี่ครับก็ระหว่างเล่มผมเปิดเพลินจนผมเพ้ออะไรเนี่ย <laughs> ฉากนี้อย่างฮาผมโคตรชอบเลยอ่ะ คือแบบตบเวทมนต์อย่างกับตบเราเวทมนต์ปุ่ง <laughs> ผมโคตรชอบเลย เดี๋ยวจะข้ามไปดีกว่า เพราะเรื่องนี้สนุกมากผมแนะนำนะครับ นี่ก็จะเป็นขอบคุณจากนักเขียนนะครับ นี่ ระหว่างเล่มนะครับ ก็จะมีกว่าจะลงซีรีส์ในจำนะครับอาจารย์เขาก็มาบอกประสบการณ์ก่อนที่จะมาวาดเรื่อง Mashle นะคือก่อนเลยอ่ะก่อนเลยว่าตั้งแต่ช่วงมัธยมเป็นยังไงมาจนถึงปัจจุบันนะครับ มีเรื่องราวมากมายที่กว่าจะมาวาดเรื่องนี้นะครับ ก็มีหลายตอนเลยมีอยู่ประมาณ3ตอนนะครับ นี่เป็นในส่วนแนะนำตัวละครนะครับ Mashle ครับ อาจารย์เขาบอกเลยว่าตัวละครนี้ออกแบบอย่างไรอธิบายเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ฟินเอม ฟินเอม <laughs> ชื่อแปลกมาก ชื่อตัวละครก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ รู้สึกมีเฮอร์ไมโอนี่ด้วยนี่ นี่อ้าวฟินเอมอ้าวแล้วเฮอร์ไมโอนี่นี่เลมอนเออร์วินนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย OVA มุมคำถามที่ผู้อ่านสงสัยเขาก็จะส่งจดหมายมาถามอาจารย์นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็มีคำถามอยู่ 7 ข้อนะคลายข้อสงสัยได้เหมือนกันสำหรับคนที่สงสัยเรื่องราวในเรื่อง Mashle นะครับบางข้อผมก็ไม่สงสัยหรอกบางข้อผมก็พอ get ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนปิดท้ายเล่มนะครับ ไม่มีอะไรนะนี่ มีการ์ตูน4ช่องเลยนะ อันนี้ <laughs> ฮานะ ฮาเหมือนกัน แล้วรู้สึกว่า reaction สีหน้าตัวละครคือแบบมันจะแบบเดียวไปหน่อยอยากจะให้มี reaction แบบว่าตื่นตระหนกตกใจมากกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะฮากิ้งมากกว่านี้อันนี้ก็ปิดท้ายนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ผลิตมีนา64นะครับ ต้องขอชมคนแปลเลยนะครับ นี่ ดักเอนเดงนะ แปลได้ดีมากเลยนะครับ คือมุกตลกนี่คือผมฮาเลยอะถึงแม้มุกตลกเนี่ยจะเป็นมุกที่ไม่ได้สดใหม่ก็ตามนะ แต่คือมาถูกจังหวะและผมฮามากเลยนะครับ ในตรงส่วนนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมจากเรื่อง Mashle นะ รับของรางวัลพิเศษจาก Next Comic นะครับ ก็ไปลงทะเบียนที่เว็บ dejavu.com นะครับ ก็จะเป็นรหัสนะเนี่ย รหัสในแต่ละเล่มเล่ม1ถึงเล่ม5นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับเนี่ยพวงกุญแจอะคริลิก Mashle Limited Edition นะครับจำนวน 1 ชิ้นนะ ก็มูลค่าเขาก็จะบอกไปอยู่นะครับจำนวน 500 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ หมดเขต 31 มีนาปีหน้านะ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่าเฉพาะตีพิมพ์ครั้งแรกเท่านั้น ตีพิมพ์ครั้งที่2เนี่ยก็คือจะไม่มีแบบเป็น QR code หรือตัวรหัสแบบนี้แล้วนะครับ ตอนที่ผมหยุดถ่ายเนี่ย ผมเจอหน้าหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า คือแบบขัดใจมากเลยนี่นะ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้คือมันเหมือนเป็นรอยกระดาษแล้วเขาตัดมาเนี่ย มันทำให้รู้สึกแบบมันขอบกระดาษมันดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ รูปเล่มโดยรวมนะครับ Mashle ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับ สรุปนะครับ ใครชอบอ่านมังงะแนวเกาๆล้อเลียนมี story ที่ชวนน่าติดตามเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับชัยชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญสำคัญอยู่ที่นายทุ่มเทเต็มที่หรือไม่ต่างหากล่ะ เรื่องนี้นะครับ ผมให้ แทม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 9 เต็ม 10นะครับ สารภาพตามตรงว่าเกินคาดมากเลยนะครับ คือนึกว่าจะเป็นการ์ตูนแบบแนวตลกเก่าๆที่อ่านได้เรื่อยๆมากกว่า แต่แบบเซอร์ไพรส์หนักมากตรงที่เขามี story ที่แบบโอ้ยสนุกชวนน่าติดตามมากเลย ไม่ได้เป็นแนว ล้อเลียนจับฉ่ายทั่วๆไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ ช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？